วันที่ 5 มิถุนายน 2566 เวลา 8:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องเดอะพาเลอร์โรงแรมเดอะเซนต์รีจิสปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระอาจารย์ภาษาจีนเฝ้าทูลละอองพระบาท พระราชทานของที่ระลึก และมีพระราชปฏิสันถารอย่างใกล้ชิด เป็นที่ซาบซึ้งและประทับใจบรรดาพระอาจารย์เหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนทุกครั้ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงพบปะกับพระอาจารย์ภาษาจีนมิได้ขาด เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เป็นคุณความดีที่นักเรียนและนักศึกษาโดยทั่วไป ควรใส่ใจนำไปปฏิบัติ เวลา 11 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารฟางเฟยหยวน เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถารด้วย นายหานเจิ้ง รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จากนั้นเสด็จเข้าห้องประชุมทรงร่วมพิธีฉลองการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ 50 ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงาน เพื่อแสดงถึงมิตรไมตรีที่มีมาช้านาน มีอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พระอาจารย์ภาษาจีน และผู้ที่เคยปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนร่วมงาน นายหานเจิ้งรองประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนกล่าวสุนทรพจน์ ชื่นชมพระปรีชาสามารถ และพระกรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนที่มีมาแต่โบราณ ให้แน่นแฟ้นไม่เสื่อมคลาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งแรกเมื่อปี 2524 หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปหลายมณฑลทั้งเขตปกครองตนเองและเมืองใหญ่เกือบทุกแห่งทั่วประเทศจีน ทรงเป็นที่รู้จักและรักใคร่ของชาวจีนทุกเพศทุกวัย พระราชนิพนธ์บันทึกการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน และพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนหลายเล่มทำให้คนไทยเข้าใจจีนมากขึ้น ทรงเป็นที่ชื่นชมยกย่องของชาวจีน ทรงทำให้คนจีนรู้จักคนไทยดีขึ้น สมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน ประกาศเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระสมัญญานามว่าเป็นทูตไมตรีไทยจีน ด้วยทรงเจริญสัมพันธไมตรีเสด็จพระราชดำเนินเยือนครบทุกมณฑลของจีนในปี 2547 และทรงเป็นที่เทิดทูนและยกย่องของชาวจีน ให้เป็นมิตรที่ดีที่สุดในโลกในปี 2552 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำรัส
มาคราวนี้ได้พบชาวจีนหลายท่านที่ไม่ได้พบกันมานาน เพราะว่ามี โรคโควิด มาเยี่ยมกันไม่ได้ ทั้งคุณครูที่เคยสอนท่าน ทูตนักการทูตที่เคยอยู่เมืองไทย วันนี้ได้มาก็ ยินดีมาก ก่อนอื่นต้องขอบคุณรัฐบาลจีนที่ส่งคุณครูผู้มีความรู้ความสามารถมาสอนภาษาจีนให้โดยตลอด แล้วก็ให้โอกาสมาเรียนที่ เบต้าที่ประเทศจีนครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 50 ที่ได้เยือนจีน ปกติจะเยือนจีนประมาณเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่ ปิดภาคเรียนในประเทศไทย ข้าพเจ้าจึงไม่ต้องทำงานมากนัก ในครั้งนี้ผู้อำนวยการของจูโน่แนะนำให้ มาที่นี่เดือน มิถุนายน เพราะเป็นช่วงที่โครงการสำเร็จ และจะได้ดูโครงการก่อนที่จะปิดห้องที่อยู่ใต้ดิน แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเวลานี้เกษียณอายุราชการแล้ว อยากไปไหนมาไหนตอนไหนก็ได้ ข้าพเจ้าทราบเรื่องโครงการนี้มานานแล้ว นักวิชาการจีน เปิดโอกาสให้นักวิชาการไทยร่วมมือในด้านการป้องกันสนามแม่เหล็กโลกไม่ให้รบกวน งานวิจัย เที่ยวนี้ได้ไปดูงานพิพิธภัณฑ์ยาจีน เพราะในประเทศไทยมีผู้มอบร้านขายยาจีนโบราณ ให้ มาจัดทำเป็นแหล่งการศึกษา ก็ได้ที่เมืองไทยก็มีร้านยาในเยาวราชช่วยมาแนะนำ ข้าพเจ้าจึงอยากดูงานด้านนี้ที่จีนด้วย จีนเปิดโอกาสให้นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ได้ร่วมมือกับจีนอีกหลายโครงการ ข้าพเจ้าทราบเรื่องโครงการ จาก หลายๆแหล่งคือ จากสื่อจีนเช่นหนังสือพิมพ์จีน แล้วก็ได้มีโอกาสส่งเยาวชน ไทยศึกษาในจีน ก็มีหลายคนที่ได้กลับมาประเทศไทยแล้วก็ทำงาน เป็นประโยชน์ ตอนที่มีโรคระบาดโควิดมากทางจีนได้มอบยาวัคซีนให้สภากาชาดไทย และสภากาชาดไทยก็รีบนำไป ฉีดให้ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่า ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณทางฝ่ายจีนมาก ข้าพเจ้าได้เดินทางเยือนจีนครบทุกมณฑล ได้เห็นวิถีชีวิตสถานที่ธรรมชาติ ภูมิศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมมากมาย ชาวจีนก็ได้ต้อนรับด้วยความเป็นมิตรไมตรีและอบอ้อมอารี ครั้งหนึ่งได้ดูงานที่มหาวิทยาลัยดนตรีที่ปักกิ่ง นักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยได้สร้างไวโอลินเป็นของขวัญ ข้าพเจ้ายังใช้ไวโอลินคันนี้ฝึกซ้อมจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ข้าพเจ้าได้จัดหลักสูตรซ่อมและสร้างเครื่องดนตรีไทยในสถาบันเทคโนโลยีที่ข้าพเจ้าก่อตั้ง ก็อยากให้มีการ สร้างเครื่องดนตรีสากลเช่นไวโอลินด้วย จึงใคร่ส่งครูและนักเรียนมาเรียนที่จีน ต่อไปก็หวังว่าจะมีโอกาส ขอให้ประเทศจีนเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปและให้ความสัมพันธ์ของเราเจริญก้าวหน้าไม่เสื่อมคลาย ขอขอบคุณ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นมหามิตรที่ช่วยผลักดันให้มิตรภาพจีนไทยแน่นแฟ้น ทรงเป็นที่ยอมรับของรัฐบาลจีน ซึ่งประกาศยกย่องให้ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์เครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนมอบเป็นการสรรเสริญเกียรติคุณให้ชาวต่างชาติที่สร้างคุณูปการสำคัญในการส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือกับสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ทรงเป็นประดุจสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างไทยจีนส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศกระชับแน่นและมีความพัฒนามากขึ้นเป็นทวีคูณ แม้สถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ความสัมพันธ์จีนไทยนั้นมีเสถียรภาพ จีนเป็นมิตรที่ดีของไทยและขยายความร่วมมือเพิ่มขึ้นเสมอ เวลา 15 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องเดอะพาเลอร์โรงแรมเดอะเซนต์รีจิสปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้สื่อมวลชนจากไชน่ามีเดียกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลสัมภาษณ์พิเศษเพื่อนำไปเผยแพร่ช่องทางสื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษของไชน่ามีเดียกรุ๊ป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมุ่งสร้างและสืบสานความสัมพันธ์ทั้งกับผู้นำทุกรุ่นทุกระดับและกับประชาชนจีนมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมา ทรงพบผู้นำสูงสุดของจีนถึง 4 ใน 5 รุ่น ตั้งแต่ยุคในเติ้งเสี่ยวผิง จนถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในปัจจุบัน สิ่งที่ผู้นำจีนหรือคนจีนพูดถึงพระองค์คือ ทรงมีความผูกพันกับจีนอย่างแท้จริง และทรงเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจ ให้ทั้งสองฝ่ายหาทางพัฒนาต่อยอด ขยายความเพิ่มพูนความสัมพันธ์ไทยจีน ให้เกิดเป็นประโยชน์ร่วมกันให้ยั่งยืนสืบไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน